สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนหน่วยการเรียนรู้เรื่อง วันพ่อแห่งชาตินั่นเอง วันพ่อแห่งชาติตรงกับวันที่ 5 เดือนธันวาคมของทุกๆปีนั่นเองค่ะ ดอกไม้ประจำวันพ่อก็คือ ดอกพุทธรักษา การมอบดอกพุทธรักษาให้กับพ่อ จึงเสมือนกับการบอกถึงความรักและความเคารพบูชา พ่อเป็นผู้สร้างความสงบสุขร่มเย็นให้แก่ครอบครัวของเรา สีประจำวันพ่อก็คือ สีเหลืองค่ะ ซึ่งสีเหลืองจะเป็นสีประจำวันเกิดของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช หรือในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเอง การปฏิบัติตนต่อคุณพ่อนะคะ เราก็ต้องเชื่อฟังคุณพ่อ แล้วก็ต้องตั้งใจเรียนหนังสือค่ะ และอีกข้อก็คืออะไรคะ ช่วยคุณพ่อทำงานบ้านนั่นเอง กิจกรรมที่เราทำร่วมกันในครอบครัวก็จะมีอะไรคะ เล่นเกมค่ะ การแสดงถึงความรัก เราก็ต้องอะไรคะ บอกรักคุณพ่อ แล้วก็กอดคุณพ่อค่ะ เด็กๆ อย่าลืมทำใบงานที่คุณครูมอบให้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ